สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ม
สัปดาห์นี้ทองคำ all time high แล้วนะครับ
ครับผม สูงสุดทุกสัปดาห์ครับผม
ครับ เบื่อเบื่อไหมครับคุณไหม
โอ้โหดูจนเบื่อเลยครับไม่รู้ว่าแนวต้านด้านบนอยู่ตรงไหนนะคุณตั้ม
อืม อืม
ต้องไปตามหาดูนะเนี่ย
หุ้นอเมริกาก็แล้ว บิตคอยก็แล้ว
อืม
ทองคำก็แล้ว
ครับผม
แล้วหุ้นไทยล่ะ
ครับ อ่าอยู่เหมือนเดิมครับ
<laughs> แหมหมดเลย
ก็ไม่เป็นไรครับผมอืม
เอามามาดูหุ้นไทยก่อนแล้วกันรายการเรานะครับ ก็ เค ที อยู่ในตลาดนะครับ แล้วก็ตลาดเปิดมี มีการซื้อหุ้นเข้านะครับ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
อ่ามา หุ้นในพอร์ตนะครับ มี อ่าแบมยังอยู่นะครับ แบมอยู่
ครับ
มีเข้า ซี พี โอ เข้ามานะครับ ตามนี้เลยนะครับ
อืม
สีเขียวมีจุดแบบนี้ก็คือเป็นเขียว week แรกนะครับ เข้า ซี พี โอ
ครับ
แจ๊สยังอยู่นะครับ เค ที ซี อยู่ ติดล้อยังอยู่แบบ แหม่ week หน้าจะรอดไหมเนี่ย
อืม
อืมอืมอยู่แบบไม่ไม่ค่อยก็เป็นสีส้มนะครับ ถ้าเป็นสีแดงเราก็ต้องออกนะครับ หมดโมเมนตัมก็ออกไป
ครับผม
ก็ ก็คือสรุปแล้วก็คือสัปดาห์นี้เราเข้า ซี พี โอ นะครับ หุ้นในพอร์ตตอนนี้กลายเป็นว่าจาก สี่ ตัวก็เป็น ห้า ตัวนะครับ เอาพาดู
อืม
ดูพอร์ตเลยนะครับ
ครับผม อ่า
สัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ตอนนี้หุ้นในพอร์ตเรามี ห้า ตัว นะครับ ตามนี้เลย
ครับ
แบม ซี พี โอ Jazz เค ที เค ที ซี ติดล้อนะครับ ส่วน transaction ก็คือเราซื้อ ซี พี โอ เข้ามา หนึ่ง ตัว หนึ่ง ตัวของ เค ที ก็มูลค่าตอนนี้ก็คือประมาณ สองแสน มีเศษนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นไปตามนั้นครับ
ครับผม
ความเคลื่อนไหวก็มีแค่การซื้อเข้ามาตัวเดียวครับ
ซี พี โอ อ่าฮะ
อืม ซี พี โอ
อืม
อ่ะ เรามาดูตลาดโลกนะครับ ทองคำ
ครับผม อ่า นี่ครับ
นี่เลย นี่เป็นภาพ weekly นะครับ
โอ้โห
อืมอืมอืม อืม ดีมาก
ขึ้นอย่างนี้กล้า คุณตั้งกล้าซื้อ follow ตามมาหน่อยไหมล่ะ
โอ้ ไม่ใช่จุดซื้อครับ ไม่ใช่จุดซื้อ <laughs> อีกทีนึง
จุดซื้อก็ไม่ใช่นะครับจุดขายก็ยังไม่ใช่ครับ
ครับ จุดขายก็ไม่ใช่ ถ้าโชคดีลงมาทดสอบเส้นนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าเป็นเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับ
อืม
เช่นเดียวกับ silver silver ถามว่าตอนนี้ใช่จุดซื้อไหมก็ไม่ใช่จุดซื้อแล้วนะครับ
ครับผมอืม
แต่ถ้ามาทดสอบ อาจจะ อย่างน้อยก็ตรงนี้ก็ยังดีนะครับ หรือว่าจะเป็น parallel นี้ก็ไม่แน่ใจ ก็
ครับ
ถึงจะเป็นจุดซื้อที่ดีได้นะครับ Price action นะครับ
อืม ครับผม อ่ะ
Bitcoin ครับ
ดูภาพรวมบิตคอยน์นี่ครับ
ภาพ weekly นะครับ อืม
อ่าฮะ เรา
ก็ไม่มี all time high ไม่ไม่ไม่ทำ high แล้วนะครับ แล้วก็
อ่า
ยังไม่เลือกทางซะด้วยใหม่นะ
ยังยังยังไม่เลือกเลยใช่ครับ
ไม่ใช่เวลาซื้อมั้งตอนนี้
ดูทรงๆอยู่นะ อืมกำลังหลอกลวงอยู่ครับตอนนี้
กำลังหลอกลวงนะกำลังโปรโมเลย
ครับพอพอเราเข้าปุ๊บเอออาจจะชี้ทางเลยครับ
เรียบร้อย <laughs> ไหนว่าจะไปห้าแสนไง <laughs> รอบหน้าแล้วกันนะ เออ
ใช่ครับผม
เออ โอ้ เวลา crypto เขา
อืม
อยู่ในอารมณ์นี้นี่แบบสุดๆเลยนะ อ่ะอยากชวนดูหุ้นจีนนะครับ
อืมขึ้นมายืนได้
หุ้นจีนเนี่ยยืนยืนได้นะ
อ่าจริง
แล้วถ้าถ้าเอา เค ที ไปวัดก็คือเขียว ครับ อันนี้เป็นซังไห่
ๆอ่ะเดี๋ยว
อันนี้ห่างเสงนะครับ สวยงามเลย โดยเฉพาะตัวตัวซังไห่เนี่ย
สวยนะ
เขายืนอยู่บนเส้นสีม่วงนี้ได้ แล้วก็มี revisit ด้วยยอดเยี่ยมเลยครับ
อืมกำลังเข้าเลยเนี่ยเนาะ
หุ้นจีนนะครับ
ครับผม
ส่วนหุ้น ยู เอส สัปดาห์ที่แล้วไม่มีอะไรนะ ก็หลังจากชน ชนเส้นขนานไปก็ ก็หยุดไม่รู้จะ
หยุดยังไม่เลือกทางนะครับ
จบขาขึ้นหรือยังไม่รู้นะอืม นะแต่คู่ขนานก็คือยังมีกำลังนะครับ โอ้แล้วเมื่อเมื่อวันพฤหัสคือไหม
อืม
ตัว bar daily เนี่ย บาร์นี้น่ากลัวนะ นี่ engulf เต็มๆเลย
อ่าโอ้มีโอกาสนะครับผม
อืมอืม
ทุกคน
นี่ถ้าถ้าเกิดขึ้นวันศุกร์นี่โอ้โหมีเรื่องเลยเนี่ยเนี่ย
อืมอ่ะ
engulf แบบ
อืม
อย่างแรงเลยเป็นตัวยิ่งใหญ่มากโอเคเลย
มา เดี๋ยวผม
ครับ อืมเราเห็นทั้งใน
ไปช็อป
เอส แอนด์ พี NASDAQ ดาวโจนส์ชัดเจนนะครับ
อ่า
อืม
อ่างั้นเดี๋ยวผมไปช็อปรอ
มา <laughs> ได้เวลาแล้วนะ เออ
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับก็ตลาดโลกก็ น่าจะเนาะอืม
อ่ะดูดูภาพรวมของ crypto หน่อยครับ
อ้าวลืมเลยคุณใหม่
พวกเหรียญ เป็นไงบ้าง อ่า
อันนี้ daily นะครับ
อ่า
daily แดงนะครับ
ครับผมแพงนะ อืมนี่ขนาด crypto ยืนยืนอยู่นะครับผม
อืม
ยังไม่เลือกทางแต่อันนี้มาก่อนนะครับ
นะเป็น daily นะถ้าเป็นภาพ weekly ก็ เหลืองส่วนมากจะเหลือง
อ๋อ
อืม
เหลืองอ่ะยังไม่เลือกทาง
อ่าว่าไป
อืม
Dollar Index เดี๋ยวนะ Dollar Index เป็นอีกอีกตัวหนึ่งที่ที่อยากชวนดูนะครับ Dollar Index นี่
อืม
เขาไปยืนอยู่เหนือเวชตัวนี้นี่
นี่เขาก็ไม่เห็น
นะครับ
อ่า
นะถ้าถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเราก็ต้องถือว่าเขาเลือกทางจะขึ้นนะเนี่ย
จะขึ้นนะ
นี่ภาพ Daily นะครับ
อ่า
อันนี้ภาพ Weekly อือฮึ Daily นะครับ Dollar Index
อืม
หน้าตานี้เรามองเป็นขาขึ้นนะครับ
แล้วเนี่ย
คุณหมายคิดว่าไงครับ
อ่าฮะ ตั้งมองเป็นขาขึ้นเหรอ ผมยังเลือกไม่ได้เลยครับ
<laughs> ดูที่ทองไทยจะไปขนาดไหน เดี๋ยวค่อยดูนะ เออ
อ่ะ ของไทยเหรอ
นะ บาท เพราะว่าบาทไทย บาทไทยเราถ้า ถ้าดอลลาร์ dollar index เป็นเนี่ย หน้าตาเดียวกับ dollar index เลยเนี่ย อืม ไปยืนอยู่บนนี้แล้วนะครับ
อ่า อืมนั่นนะ
อ่าเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับ โอ้ ผมว่าทองไทยนี่ไปแน่เลยคุณไหม
อืม
นะ
ใช่
อืม
อืม
อ่ะ ปิดรายการด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะ
dollar index ก็ เออ ก็แปลกนะ dollar index เนี่ย แต่ทองคำ ทองโลหะขึ้นนะ เออ dollar index ก็อาจจะลงก็ได้ ใครจะรู้
นั่นน่ะสิครับมันจะ
อืม
สวนสวนกันยังไงอยู่นะคุณตั้ง
อืม โอเค
อืม
งั้นเพื่อนๆที่สนใจข่าวสารในตลาดหุ้นไทยนะครับ จาก เค ที ก็เรียนเชิญที่ คิว อาร์ ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้ครับ
ครับผมได้ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ